เกร็ก เฮฟเฟ่กำลังจะเข้าชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นกับโรรี่ เจฟเฟอร์สันเพื่อนสนิทของเขา เขาได้รับคำแนะนำจากโรดริกพี่ชายของเขาเองเกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดในโรงเรียน โดยเน้นที่การหลีกเลี่ยงการสัมผัสชีสที่อยู่สนามบาส เราจะเรียกมันว่าเสนียดชีสหากใครไปแตะมันเข้า คนคนนั้นจะมีเสนียดจันไรติดตัว เมื่อเห็นว่านิสัยแบบเด็กๆของโรลี่จะทำให้พวกเขาถูกรังแก เกรกจึงพยายามกระตุ้นให้โรลี่เติบโตขึ้น เกือบจะเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับชีสแต่ตัดสินใจไม่เล่าดีกว่า ไม่อยากทำให้เขากลัวมากเกินไป ในวันแรกเกรกพยายามช่วยโรลี่ปรับตัว แม้ว่าทั้งคู่จะถูกรังเกียจจากนักเรียนส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นเพราะโรลี่ชอบแสดงตลกและการใช้คำว่าเล่นแทนเที่ยว อย่างไรก็ตามพวกเขาจัดการเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบูลลี่จากกลุ่มด้านล่างของลำดับชั้นของโรงเรียน ในคืนวันฮาโลวีน เกรกและโรลี่ถูกบังคับให้พาแมนนี่น้องชายคนเล็กไปด้วย ในขณะที่หงุดหงิดในตอนแรก เกรกตระหนักว่าชุดโจรสลัดที่น่ารักของแมนนี่ช่วยให้พวกเขาได้รับลูกกวาดจำนวนมาก ในที่สุดแมนนี่และโรลี่ก็เริ่มเหนื่อย แต่เกรกยืนยันว่าพวกเขาต้องหาช็อกโกแลตกันต่อไป และใช้ทางลัดผ่านถนนงู แม้ว่าซูซานแม่ของเขาจะห้ามปรามก็ตาม พวกเขาพบกับวัยรุ่น3คนที่เริ่มล้อเลียนและไล่ตามพวกเขาด้วยลูกโป่งน้ำ เด็กๆพยายามหลบเลี่ยง โดยหลอกล่อให้พวกนั้นขับรถกระบะเข้าไปในคูน้ำ จากนั้นก็กลับบ้านให้ตรงเวลา เพียงเพราะลูกกวาดของพวกเขาที่แฟรงค์พ่อของเกรกจึงเข้าใจผิดว่าเป็นวัยรุ่นจึงเทน้ำใส่ หนูน้อยแมนนี่เกิดปากพร่อยเปิดเผยเหตุการณ์ที่ถนนงูกับคุณแม่ซูซาน จนเกรกถูกห้ามไม่ให้เล่นวิดีโอเกมเป็นเวลา1สัปดาห์ ต่อมาขณะเล่นทัมเบิลไทรเกรกก็ทำแขนของโรลี่หักโดยไม่ได้ตั้งใจ ซูซานรู้เรื่องนี้จากการแอบฟังโทรศัพท์ที่ทั้งสองคุยกัน แต่เลือกที่จะไม่ลงโทษเกรกอีกต่อไป เธอยืนยันว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นเพื่อนที่ดีกับโรลี่ เกรกพยายามใช้ประโยชน์จากแขนที่หักของโรลี่ แต่กลับถูกนักเรียนคนอื่นๆรังเกียจ ก็แน่ละสิครับ ดันไปบอกว่าแขนที่โรลี่หักเป็นเพราะเขาเป็นคนทำมันเอง เกรกพยายามที่จะใช้แนวทางที่แตกต่างออกไป จึงสมัครเป็นนักเขียนการ์ตูนให้กับหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน โรลี่สนใจไอเดียที่เลิกใช้แล้วของเขา ซึ่งเส้นตรงของทุกๆท่อนคือซูวีมาม่าแต่เกรกยืนกรานที่จะคิดแบบใหม่ที่เขาวาดขึ้น กระตุ้นให้โรลี่สร้างการ์ตูนของตัวเองแทนที่จะทำงานร่วมกัน การเข้ามาของเกรกทำให้เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนคนใหม่ แต่บรรณารักษ์ก็ขายการ์ตูนของเขาทำให้เพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนเขา หลังจากเกรกลาออกจากตำแหน่งการ์ตูนของโรลี่ซึ่งมีวลีที่ขโมยมาได้รับการยอมรับทำให้ทั้งสองทะเลาะกันจนเลิกเป็นเพื่อนกัน โรลี่ผูกมิตรกับเด็กชายชื่อชิรักกุปตาและเริ่มเห็นเขาบ่อยขึ้น ในความพยายามที่จะกลับไปหาเขา เกรกตัดสินใจออกไปเที่ยวกับเฟรกลี่ เด็กชายที่แปลกและไม่เป็นที่นิยมอย่างไม่น่าเชื่อ เกรกนอนค้างที่บ้านของเขา แต่เขารู้สึกผิดแปลกไปจากเดิมในทันที เฟรกลี่กินช็อกโกแลตจากกระเป๋าของเกรกและกลายเป็น hyper ไล่ตามเกรกจะเอาขี้มูกป้ายให้ได้เลย เกรกต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำตลอดช่วงเวลาที่เหลือของคืน วันรุ่งขึ้น เกรกและโรลี่เผชิญหน้ากันและได้รับการกระตุ้นให้ต่อสู้กันโดยเด็กคนอื่นๆ จากนั้นวัยรุ่น3คนที่มีเรื่องกันในวันฮาโลวีนก็ตามหาทั้งคู่เจอ วัยรุ่นบังคับให้โรลี่กินชีสเสนียดที่สนามบาสและกำลังจะบังคับให้เกรกทำบ้าง แต่ได้รับการช่วยเหลือจากการแทรกแซงของมิสเตอร์อันเดอร์วูดโค้ชยิมของโรงเรียน เด็กคนอื่นๆ กลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นชีสเสนียดหายไปคำหนึ่งเพื่อปกป้องเพื่อนของเขา เกรกอ้างว่าเขานี่แหละเป็นคนที่กินชีสไปเองทำให้ทุกคนวิ่งหนีจากเขาด้วยความหวาดกลัว เกรกและโลรี่กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง เกรกตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าการได้สัมผัสชีสเป็นพรอันประเสริฐเพราะบังคับให้ทุกคนต้องให้พื้นที่กับเขาและโลรี่เช่นเดียวกับโต๊ะอาหารกลางวันส่วนตัวสำหรับตัวเอง